สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานเกี่ยวกับหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะก่อสร้างซ่อมแซม ปรับปรุงเกี่ยวกับหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยได้หรือไม่ นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็มีหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องอยู่สองฉบับด้วยกันนะครับ ในฉบับแรกเนี่ยนะครับ ก็คือในหนังสือฉบับ ลงวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วห้าสามสามห้าลงวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินการของท้องถิ่น เกี่ยวกับหอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชนนะครับ ซึ่ง ในรายละเอียดของหนังสือฉบับนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้พิจารณานะครับในเรื่องของการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสาร จากหอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชนเนี่ยจึงให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจตรวจสอบหอกระจายข่าว ประจำหมู่บ้านชุมชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ว่ามีครอบคลุมครบถ้วนทุกหมู่บ้านหรือไม่ และก็ตรวจสอบสภาพการใช้งานของหอกระจายข่าวที่มีอยู่ในปัจจุบัน และก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยพิจารณาดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย หอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น อันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยกรณีท้องถิ่นได้จัดทำโครงการก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านหรือชุมชนไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ให้ดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมหรือปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่า กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีนโยบายนะครับให้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมหอกระจายข่าวให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่เสมอ นะครับและก็ให้รายงานทุกๆสามเดือน ตรงนี้เป็น ที่มาของหนังสือฉบับนี้นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยท้องถิ่นที่ไม่ได้ตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างหรือว่าซ่อมแซมปรับปรุงหอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชน ก็ให้โอนพิจารณาเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายที่เหลือ ซึ่งหมดความจำเป็นมาตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่นะครับ หนึ่งจุดสาม กรณีท้องถิ่นไม่ได้ตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงหากไม่มีงบประมาณเพียงพอ ในการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณมาตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ก็อาจเสนอขออนุมัติต่อสภานำเงินสะสมมาใช้ นะครับสำหรับหอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชน สำหรับการก่อสร้างหอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชนเพื่อให้มีการดำเนินการที่บรรลุตามเป้าหมายนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดก็อาจพิจารณาใช้ดุลพินิจในการยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาของท้องถิ่น ในข้อห้าและระเบียบวิธีการงบประมาณในข้อสี่ ก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อสองเนี่ยถ้าเป็นหอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการหน่วยงานอื่นซึ่งติดตั้งในพื้นที่ของท้องถิ่นและก็ไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมหรือปรับปรุงเนี่ย ก็ให้ท้องถิ่นประสานส่วนราชการหน่วยงานองค์กรประชาชนเนี่ยจัดทำโครงการพร้อมเสนอรายละเอียดให้ท้องถิ่นพิจารณาตั้งงบประมาณ เงินอุดหนุนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนของท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับ ตรงนี้เป็นหนังสือในในรายละเอียดหนังสือฉบับลงวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้อีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็เป็นฉบับลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วห้าห้าหกสองนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินงานเกี่ยวกับหอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชน โดยในรายละเอียดนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ให้จังหวัดแจ้งท้องถิ่นตรวจสอบหอกระจายข่าว ว่ามีครอบคลุมครบถ้วนทุกหมู่บ้านหรือไม่นะครับแล้วก็ให้มีสภาพการใช้งานที่เป็นปัจจุบัน นะครับและก็ให้ท้องถิ่นดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมหรือปรับปรุง นะครับ โดย กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเขาได้สำรวจข้อมูล พบว่า หมู่บ้านที่ไม่มีหอกระจายข่าวเนี่ยทั่วประเทศนะครับมีจำนวนถึง สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้าน และก็ที่ไม่สามารถใช้ได้เนี่ยจำนวน เก้าร้อยสิบสอง หมู่บ้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ท้องถิ่นมีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ และประสานงานประสานประชาชนในพื้นที่ จึงขอให้จังหวัดแจ้งท้องถิ่น สำรวจหมู่บ้านที่ไม่มีหอกระจายข่าวและชุมและหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยที่ไม่มีหอกระจายข่าว และที่มีแต่ไม่สามารถ ใช้งานได้ ดำเนินการดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ย ให้ท้องถิ่น จัดหางบประมาณในการก่อสร้างหอกระจายข่าวหมู่บ้านชุมชนสำหรับหมู่บ้านที่ไม่มีหอกระจายข่าวให้ครบทุกหมู่บ้านและชุมชน สอง ให้ท้องถิ่นเนี่ยสำรวจหอกระจายข่าวหมู่บ้านชุมชนที่ติดตั้งในพื้นที่ ที่ไม่สามารถใช้การได้ และดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง สำหรับหอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น หนึ่งก็คือกรณีพบว่าหอกระจายข่าวชุมชนเนี่ยไม่สามารถใช้การได้โดยสิ้นเชิง ก็ให้ท้องถิ่นจัดหางบประมาณในการก่อสร้างหอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชนดังกล่าว สอง กรณีพบว่าหอกระจายข่าว หรือของหมู่บ้านหรือชุมชนสามารถซ่อมแซมได้ ก็ให้ท้องถิ่นจัดหางบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมให้ใช้การได้นะครับ โดยดำเนินการตามแนวทางการใช้เงินสะสมของท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนนโยบาย ของรัฐบาลในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองจุดสอง เนี่ย ก็เป็นกรณีหอกระจายข่าวของหมู่บ้านหรือชุมชนในความรับผิดชอบของส่วนราชการ หรือว่าหน่วยงานอื่นนะครับ ก็จะมีสองกรณีนะครับที่เป็นของท้องถิ่น และที่เป็นของหน่วยงานราชการอื่นนะครับ หนึ่งเนี่ยกรณีพบว่าหอกระจายข่าวชุมชนไม่สามารถ ใช้การได้โดยสิ้นเชิง ก็ให้ท้องถิ่นจัดหางบประมาณในการก่อสร้าง หอกระจายข่าวชุม หมู่บ้านและชุมชนให้แก่หมู่บ้านชุมชนนั้นๆ สอง กรณีพบว่าหอกระจายข่าว ของหมู่บ้านหรือชุมชนสามารถซ่อมแซมได้ แต่ส่วนราชการหน่วยงานอื่นไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมปรับปรุง ให้ท้องถิ่นเนี่ยประสานส่วนราชการ หน่วยงาน กลุ่มองค์กรประชาชนเจ้าของหอกระจายข่าว หรือว่าชุมชนเนี่ยให้จัดทำทำโครงการ พร้อมรายละเอียดเสนอให้ท้องถิ่นตั้งงบประมาณเงินอุดหนุน สนับสนุนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนของท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อดำเนินการซ่อมแซมหรือปรับปรุงให้ใช้งานได้ต่อไปนะครับ สามเนี่ย ประสานส่วนราชการหน่วยงาน กลุ่มองค์กรประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของหอกระจายข่าวชุมชน ของหมู่บ้านหรือชุมชนที่ใช้การได้ นะครับ ที่ใช้การได้แต่ประสงค์จะโอนทรัพย์สินดังกล่าว เพื่อให้ท้องถิ่นดูแลรักษาเนี่ยก็ให้ดำเนินการตามระเบียบพัสดุต่อไปนะครับ นี่ก็คือใน หนังสือสั่งการต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินงาน หอกระจายข่าวของหมู่บ้านและชุมชนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ